ตอนนี้อยู่ที่ Siam Square One จะมากิน
โอ้กะจู๋
เราไปดูว่าการกินผัก มันลำบากแค่ไหน
เพื่อสุขภาพ
ร้านจะอยู่ชั้น2ตรงรถไฟฟ้า
วันนี้เราจะผ่านแอปมา
แอปอะไรครับ
แอปโอ้กะจู๋เลย
ดีอย่างไม่ต้องมานั่งจองหน้าร้านนะครับ ดูคนสิเยอะแยะเลย ร้านนี้ที่เราจะมากินกัน
ร้านนี้
ที่ร้านชื่อว่าโอกะจู๋จริงๆแล้วมาจากคำว่าอูกะโจ้นะครับเป็น2คนแรกที่เริ่มปลูกผักแต่เจ้าของร้านจริงๆมี3คนแบบในโลโก้นี้เลยครับมีคุณต้องอีกคนหนึ่งสวนผักโอกะจู๋จะมีทั้งหมด11สาขาในขณะนี้ครับการเดินทางมาที่สาขานี้นะครับก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สาขาสยามได้เลยร้านจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยครับมองมาจากรถไฟฟ้าก็เห็นร้านเลย
หลังจากรอมา1ชั่วโมงได้คิวแล้ว
วันนี้เรามากัน7คนเลยรอนานหน่อยเพราะว่าต้องใช้โต๊ะ Family นะครับจะเป็นโต๊ะใหญ่สุดอยู่ข้างในเมนู signature ของทางร้านจะมีอยู่4เมนูที่เขาแนะนำไว้นะครับก็คือสเต็กซี่โครงสะพานโค้งสเต็กซี่โครงน้ำผึ้งอบซอสพริกขี้หนูออร์แกนิกโอกะจู๋ไส้กรอกเยอรมัน Lady Lift โอกะจู๋ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้หมดหมดเลยครับเหลือรายการเดียวคือ Lady Lift โอกะจู๋เราก็เลยสั่งดู อาหารจานแรกที่มาถึงคือสลัดแซลมอนมาแล้วครับลองสั่งดูว่าอร่อยไหมโหผักอย่างเยอะเป็นเนื้อแซลมอนดิบ กินแล้วชุ่มน้ำสลัดครับ จานที่2เป็นสลัดเต้าหู้ตัวนี้จะเป็นเต้าหู้นิ่มๆข้างบนมีไข่ปลานะครับแล้วที่เหลือก็เป็นผักสลัดทั้งหมด จานแรกอร่อยกว่า
เมนูนี้คือ
เมนูนี้คืออะไรคะ
สปาเกตตี้ขี้เมาเลย
จานนี้เป็นสลัดไก่ทอดซอสศรีราชา ก็แนะนำเหมือนกันครับอันนี้อร่อยมาก ในจานมีไก่ทอดมีครัวซองแล้วก็ผักสลัดนะครับแล้วก็ มีซอสศรีราชามา1ถ้วยก็จิ้มได้เลย สปาเกตตี้ขี้เมาก็น่ากินนะครับ และเมนู signature ก็มาครับ Lady Lift ใหญ่มากเลย
หนักหนักจับอยู่ หนักจริงๆ ต้องมีกล้ามขึ้น
หมูใหญ่มากอ่ะ
เป็นซี่โครงหมูนุ่มมากครับ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย อันนี้แนะนำ
มีขนมปังกระเทียมด้วย
เปรี้ยวมาก
อ้าว ไม่มา
เล่นมุกเหรอ
กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปหาขนมกินต่อดีกว่า เจอกันใหม่